สวัสดี FC หมื่นพุทธาชาแนลทุกท่านนะครับ ก่อนไปรับชมขอค่าเข้าชมคนละ1ไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้เราหมื่นพุทธาพระแท้จะมารีวิว ต้องบอกว่าเป็นเครื่องรางของขลังดีกว่านะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้มารีวิว พระเหรียญไม่ได้มารีวิวพระผงนะ วันนี้จะมารีวิว เครื่องรางของขลังนะ สายมูเตรูนะที่ มีคนรู้จักกันแน่นอนนะนั่นก็คือกุมารทองฮะวันนี้เราจะมารีวิวนะกุมารทองหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะชื่อรุ่นว่ากุมารทองคนองทรัพย์ทวีโชคนะนี่หลวงพ่อพัดปุญญกาโมวัดทานอาหารหรือวัดห้วยด้วนนะอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ปี 2564 นะ จะเป็นรูปหล่อนะเป็นรูปหล่อกุมารทองไซส์ประมาณสัก3เซนนะสูงประมาณสัก3เซนนะ ในหนึ่งลังนะในหนึ่งลังจะการันตีเนื้อเงินให้นะการันตีเนื้อเงินให้ถึง2องค์นะนี่การันตีเนื้อเงิน2องค์นะแล้วก็มีนวะนะมีงานนวะมีเนื้อเหล็กน้ำพีนะเนื้ออัปปาก้า ทองเทวลิตซาตินทองแดงซาตินนี่งานซาตินนะ ชุบเงินชุบทองชุบนาคนะแล้วก็มีชุบเงินลงยานะแล้วก็ 2K 3K นะชุบทองเทวลิตลงยาน้ำเงินแล้วก็ เนื้อทองแดงลงยาแดงนะนี่ พระสร้างน้อยนะสร้างแค่100ลังนะ100ลังนั้นดูจากเนื้อเงินนะฮะเนื้อเงินก็คือมี100องค์ก็มี องค์ละนะเนื้อเงิน ล้วนเนี่ยมี100องค์นะ ทุกลังจะมี1องค์ก็100องค์100ลังนะครับตัวแถมยกลังนะตัวแถมยกลังก็จะเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมนะเครื่องทองเครื่องเงินแล้วก็เครื่องนาคนะสร้าง100องค์เหมือนกันนะปลุกเสกโดยนะหนึ่งก็เป็นของหลวงพ่อพัดแน่นอนนะปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะกับอีกหนึ่งเกจินะอีกหนึ่งเกจินั่นก็คือนี่เลยฮะคนนี้เลยนะ หลวงปู่เณรแก้วคัมภีโรนะฮะ วัดอุดมไพศาลนะจังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะสุดยอดตำนาน กุมารทองอันเลื่องชื่อนี่เลยฮะของดีของเด็ดแน่นอนฮะหนึ่งสร้างน้อยนะฮะรูปแบบจะเป็นแบบนี้นะเป็นรูปหล่อลอยองค์แบบนี้นะฮะ หนึ่ง สร้างน้อยสองได้เกจิ ตรงสายตรงรุ่นมาปลุกเสกให้นะฮะแล้วก็ยัง การันตีเนื้อเงินให้ถึง2องค์นะฮะเรามียกลังมานะเดี๋ยววันนี้ผมจะแกะให้ดูเป็นบางรายการนะฮะก็จะมีนี่นะฮะ ให้ดูก่อนเลยนี่คือแบบลุ้นเนื้อนะเป็นกล่องทึบสีครีมนะแบบลุ้นเนื้อนี่เป็นกล่องทึบสีครีมนะส่วนแบบ ยกลังนะตัวยกลังจะเป็นกล่องใสนะจะเป็นกล่องใสหน้าใสหลังเหลืองนะหน้าใสหลังเหลืองนะเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูนะกล่องทึบสีครีมแบบนี้นะสกรีนด้วยสีทองนะสกรีนสีทองนะ มีคำว่ากุมารทองนะฮะ คะนองทรัพย์ทวีโชคนะด้านล่างก็จะเป็นหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะฮะวัดทานทหารสังเกตว่าจะใช้คำว่าวัดทานทหารขึ้นต้นก่อน คำว่าห้วยด้วนนะอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ปีพ.ศ. 2564 เพิ่งออกเลยฮะ ถือว่าใหม่ๆสดๆซิงๆนะแล้วก็สกรีนนะฮะซีน ด้วย ทีมงานปาฏิหาริย์นะฮะโดยป๊อปอ่างทองนะฮะทีมงานปาฏิหาริย์นะท่านนี้สร้างพระมาแล้วหลายต่อหลายรุ่นนะหลายต่อหลายรุ่นเลยนะครับนี่ สวยๆทั้งนั้นนะ ใต้ฐานอุดมวลสารด้วยนะผมลืมบอกนะใต้ฐานอุดมวลสารด้วยนะ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเรามาแกะกัน ให้เห็นกันชัดๆนะนี่ ครับ ละศีลออกไปเรียบร้อยฮะกล่องใสๆแบบนี้นะกล่องสวยๆแบบนี้กุมารทองคะนองทรัพย์ฮะมาแล้วมาแล้วโอ้โหมาแล้วฮะโอ้ยเงินหรือเปล่าฮะเงินหรือเปล่า โอ้โหวับมาเลยรายการที่15จ้ะพี่รายการที่15นะ15เป็นอะไรเอ่ยเอาละมาดูรายการที่15นะเป็นเนื้อชุบเงินลงยาสีส้มสร้าง500องค์นะฮะสร้างแค่500องค์ฮะ นี่กางเกงส้มกางเกงส้มนี่ สวยมากๆนะสวยมากๆเลยนะเดี๋ยวไหนๆก็ แกะแล้วเอา ออกมาให้รับชมกันเลยนะเอาน้องออกมาก่อนนี่ฮะ โอ้สวยมากๆนะ นี่ยิ้มด้วยนะมียิ้มด้วยนะนี่ ถ้างานซาตินอาจจะเห็นชัดนะอันนี้โอ้โหเงินวับมาเชียวนะ นี่ใต้ฐานนี้ที่ฐานก็มีอักขระยันต์นะฮะอักขระยันต์ชัดเจนนะฮะ นี่ที่ผมบอกอุดมวลสารด้วยนะฮะด้านใต้นี่นะฮะอุดมวลสาร run เลข run number นะโค้ดนะชัดเจนนะมีโค้ดพอพานนะหนึ่งโค้ดนะฮะโค้ด run เลข run number อีกหนึ่งโค้ดนะรอยตะไบชัดเจนนะฮะรอยตะไบชัดเจนใต้ฐานอุดมวลสารทุกองค์นะฮะทุกองค์เลยนะ นี่นะฮะอันนี้ หนึ่งองค์นี่ให้ชมกันเห็นๆนะมาอีกสักองค์หนึ่งนะอีกสักองค์หนึ่งเพื่อจะได้เห็นเนื้ออื่นด้วยนะเนื้ออื่นด้วยความสวยขนาดไหนนะ เอาละอีกหนึ่งองค์เป็นโอ้โหมาแล้วมาแล้วอุ้ยงานซาตินนะมาเลยฮะนี่ต้องเห็นกันชัดๆแบบนี้นะรายการนี้รายการที่5อาปาก้าซาตินนะอาปาก้าซาตินจะพี่เอาไปฮะนี่ ให้รู้กันไปความสวยเป็นยังไงนะฮะนี่เลยฮะ นี่ฮะน้องยิ้มให้ด้วยนะสวยงามมากๆนี่เครื่องทรงต่างๆเห็นชัดเจนนะพอเป็นงานซาตินนี่ก็เห็นชัดมากนะชัดมากๆนี่นะ ใส่สร้อยสังวานมีกำไลแขนนะหัวจุกด้านบนนะนี่แล้วก็ยิ้มยิ้มแบบนี้ด้วยนะด้านล่างนะเห็นชัดเจนนะว่ามีอักขระยันต์นะอักขระยันต์อยู่ใต้ ขอบฐานทั้งหมดนะแล้วด้านใต้ล่ะฮะด้านใต้อุดมวลสารอย่างที่บอกนะอุดมวลสารทุกองค์ฮะทุกองค์โค้ดพอพานชัดเจนนะเดี๋ยว ขอซูมกันให้เห็นชัดๆนี่ เลขโค้ด267ฮะนี่นะฮะมวลสารชัดเจนมากนะโอ้ยังช่ำๆอยู่เลย นี่นะฮะ น้องยิ้มให้ด้วยไอ้ยะ สวยพี่รุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้นะฮะใครอยากจะรับน้องไปเลี้ยงนะกุมารเทพนะฮะกุมารเทพไม่เหมือนกับ ผงพรายนะฮะไม่เหมือนกับผงพรายพี่สามารถ ขอได้ไหว้รับได้เลยนะไม่จำเป็นต้องบนบานศาลกล่าวใดๆทั้งสิ้นนะหรืออยากจะเลี้ยงแบบ มีของ แรงจูงใจว่างั้นนะก็ให้เป็นน้ำดงน้ำแดงขนมของเล่นนะแล้วแต่พี่ๆเลยนะครับนี่ ตั้งพอตั้งแบบนี้แล้วน่ารักนะสวยนะสวยสวยสวย ผมขอวางด้านบนนี้นี่เดี๋ยวผมจะแกะนะ ตัวยกลังให้ชมนะตัวยกลังนะตัวยกลังเนี่ยจะเป็น กล่องใสนะกล่องใสโอ้โหมาองค์แรกทองมาเลยลูก นี่นะเครื่องทรงสีทองแบบนี้นะฮะอันนี้นะเป็น black rhodium นะ black rhodium โอ้โห นี่นี่นี่ นี่ เครื่องทรงสีทองฮะเครื่องทรงสีทองอุดมวลสารนะอ่ะโค้ดนะฮะสังเกตดูว่าจะ แปลกหน่อยคือ มี3โค้ดฮะมี3โค้ดนะนี่นะมีโค้ดใหม่คือคำว่าแถมนะนั่นคือแถมยกลังนะแถมยกลังแต่อุดมวลสารเหมือนกันนะ run เลข run number มีโค้ดพอพานเหมือนกันทั้งหมดนะเหมือนกันทั้งหมด นี่องค์นี้ก็ จะออกผิวเข้มๆหน่อยนี่ องค์แรกนะองค์แรกก็เรียบร้อยนะ น่ารักนะ น้องน่ารักมากนะ องค์ที่สองฮะองค์ที่สอง องค์ที่สองเป็น black rhodium เช่นกันนะแต่เครื่องทรงเป็นสี เงินนะเป็นสีเงินอุดมวลสารใต้ฐานเหมือนเดิมทุกอย่างนะเหมือนเดิมทุกอย่าง นี่นะ เอา พอมาเรียงกันมายืนด้วยกันเนี่ย น่ารักเลยนะ ละองค์ที่สามฮะตามสูตรสามกษัตริย์นะสามกษัตริย์นะก็เงินทองนาคนะเงินทองนาคชัดเจนนะขอได้ไหว้รับแน่นอนนะ เฝ้าบ้านเก่งเตือนภัยดีนะสำหรับรุ่นนี้นะ ก็พุทธคุณของกุมารทองนะก็เรียกทรัพย์นะเรียกทรัพย์รับโชคนะก็ขออันนี้เลยใกล้หวยออกแล้วพี่ใกล้หวยออกแล้วนะก็ขอกันได้นะลองขอกันได้นะ นี่ นะอันนี้ใต้ฐานอุดมวลสารด้วยนะ อ่ะนี่ครบเรียบร้อยนะครบเรียบร้อย ผมเปิดให้ดูก่อนนะประมาณนี้นะพี่ นะประมาณนี้ นะใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะติดต่อเข้ามาได้ค่อนข้างจะเป็นงานที่ หายากนะไม่ค่อยเจอนะไม่ค่อยเจอนะสายมูเตรูนะเครื่องรางของขลังของเรานะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะใครยังไม่มีนะอย่างน้อยก็มีติดไว้นะองค์สององค์ผมว่า เด็ดแน่นอนนะสำหรับรุ่นนี้พระหนึ่งพระสวยด้วยนะ สองนะสร้างน้อยมีจำนวนจำกัดนะแน่นอนนะ สามปลุกเสกกันหลายเกจินะฮะ ก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะสามารถติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนนะฮะเพจ Facebook ของเรานะ หรือด้านข้างนะก็เป็นทางไลน์นะติดต่อเราได้ทั้ง 2 ช่องทางนะ เดี๋ยวจะมีช่องทางใหม่คือ TikTok นะก็เดี๋ยวก็ค่อย ทักทายกันอีกทีนะ TikTok ก็ชื่อช่องเดียวกันเลยนะฮะหมื่นพุทธาพระแท้นะยินดีบริการพี่ๆทุกท่านนะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ฮะใครสนใจก็ ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ วันนี้เราขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน เจอกันอีกทีคลิปหน้า สวัสดีครับ